สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับแซมบ้า88 จะมาเล่นเกม dragon hatch นะ ซึ่งเป็นเกมจากค่าย PG ครับทุกคนจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปชมแซมบ้า88เขามีโปรโมชั่นดีๆอยู่ไปดูกันได้นะ มาทุน 7,000 นะ bet แรก 50 จัดไปหาคูมาดูกันเลยเน้นๆว่ายังไง นี่มาแล้ว 100 บาทมังกรฟ้าว่ายังไงต่อโอเค มาอีก 15 บาทรู้เรื่องกระเบื้องแตก115 บาทนะเมื่อกี้ ไปกันต่อครับทุกคนแล้วหัวใจมาอีก 20 ยังไงต่อ เสียแวบ มา จัดมาเน้นๆลูกจัดมาหนักๆตามมังกรมาแล้ว150ว่าไงต่อแม่ไม่ต่ออีกแล้วยังไงดี ยังไงดีขอเน้นๆขอหนักๆจัดมาเต็มๆไอ้หนูไอ้หนูมาอีก50 บาทโอ้โห มาดอกนี้อีก110 บาทโอ้โหมันจะบ้าจะบอทั้งหมด60นะ ไปกันต่อครับยังไงดีขอกันเน้นๆขอกันหนักๆจัดกันเต็มๆมา10 บาทดอกนี้แหม่แต่ไม่มีต่อ ขอ combo เทพๆครับมาอีกแล้ว40 บาท combo เทพๆนี่รู้เรื่องกระเบื้องแตก250โอ้โหแล้วมาอีก400 บาทมันจะบ้าจะบามังกรเขียวมาแล้วจ้ายังไงดีโอ้โหทั้งหมด690นะเสียวแวบเลย มันต้อง combo อย่างงี้เลย combo หนักๆจัด combo มาเต็มๆแล้วมาอีก50 บาทโอเคสบายใจมาอีก30หัวใจมาจ่อรออยู่แล้ว60 บาทแหมของจริงมังกรเขียวมาอีกแล้วจ้าโอ้โหดูเต็มข้อรอเต็มแข้ง100 บาทแม่แต่ไม่ต่อทั้งหมด240แล้วไปกันต่ออย่ารอช้าเข้ามาอีก40 บาทแหมสบายใจไปกันต่อเลยครับ100แล้วเปิดเทอร์โบว่ายังไงดีลด bet เหลือ50แล้วเข้ามาครับ15 บาท ปิดเทอร์โบกันไปหมุนกันไปชิวๆแล้วเข้ามาดอกนี้75 บาทของจริงสบายใจเข้ามาอีก10 บาทยังไงต่อโอ้โหทั้งหมด85เพิ่ม bet เป็น100เลยเข้ามาของจริงสบายใจมาอีก20หัวใจหมอกนี้มาอีก40 บาทโอ้โหมาอีก30 บาท นี่เข้ามาอีก30 บาท จะบ้าจะบอมังกรเขียวมาอีกแล้วจ้ายังไงดี อุ้ยเสียแวบโอ้โห เสียแวบเลยเมื่อกี้ทุกคนตกใจหมดมันจะบ้าจะบอจริงเฉียวปะโถติงตอง ยังไง ยังไงดี ยังไงดี bet 100ยังไงดี ยังไงดีนี่มาแล้ว50 บาทแล้ว โอ้โห ขอหนักๆหน่อยลูกยังไง มา50 บาทยังไงต่อโอ้โหไม่ต่อเลยนะ ขอ combo เทพๆเลย combo เทพๆจัดมาหน่อยลูกอย่าให้เสียชื่อลูก อย่าให้เสียชื่อยังไงดีเข้ามาดอกนี้50 บาทมีต่อไหมโอ้โหเสียแวบ combo เทพๆ combo หนักๆ combo แน่นๆ combo จัดกันแบบจะบ้าจะบอจะคอหอยพอก ยังไงดี อย่านิ่งสิลูก อย่านิ่งสิลูก นี่มาแล้วครับ ดอกนี้20 บาทโอ้โหเต็มข้อล่อเต็มแข้ง220โอ้โหเต็มแผงมันจะบ้าจะบออีก250นางโลกนี้ โอ้โหมาอีก200จริงเชียวเข้ามาอีก100 บาท โอ้โหมังกรเขียวมาแล้วมังกรฟ้ามาต่ออีกแล้ว มันจะบ้าจะบอ มันจะบ้าจะบอ เต็มแผง มันจะบ้าจะบอ600 บาทแล้วเข้ามาอีก30 บาท โอเค มังกรแดงมังกรส้มมาแล้ว เน้นเน้นเต็มข้อล่อเต็มแข้ง700 บาทโอ้โหมันจะบ้าจะบอแล้วมาอีก230โอเคสบายใจมาอีก40มังกรทองตื่นแล้วจ้าราชินีมังกรจัดมาเน้นๆว่ายังไงดี ยังไงดีลูกจัดมาหมับเข้าให้เต็มแผง800 บาทโอ้โหถึงกับกระอุกกระอักกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โห แม่ไม่ต่อนะ ไม่เป็นไร แต่ก่อนโตแล้วเน้นๆกันไปหนักๆกันไปแน่นๆกันไปดูเลขไหลกันเป็นน้ำไหลกันเป็นน้ำ3,190 บาทโอเคลดเบ็ดเหลือ50แล้วไปกันต่อเข้ามาดอกนี้25 บาทต่อไหมแหมไม่ต่อไม่เป็นไรยังไงดียังไงดียังไงดีอู้หูสบายใจมาอีก50 บาทครับโอเคมังกรเขียวมาอีก50ยังไงต่อแม่ทั้งหมด75 บาทลดเบ็ดมาเหลือ30ว่ายังไง นี่เข้ามาแล้วครับอีก6 บาทยังไงต่อแม่ไม่ต่ออีกแล้ว นี่เต็มแผง330 บาทแม่ก็อุกกระอักกันเลยทีเดียวเฉียวปะโถเอ้ยจะบ้าจะบอ นี่มาดอกนี้50 บาทแม่แต่ไม่ต่อน่าเสียดาย ยังไง ยังไงดีโอเคมาอีก10 บาทครับ ยังไง ของจริงสบายใจมาอีก5 บาทยังไง แม่ ทวนเลิกเลยครับ ยังไงดีลูก ยังไงดีลูก โอเคประมาณนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างฝากไว้ด้วยนะครับกับแซมบ้า88สำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ